สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวภูไทชาวสวนค่ะ แต่อันนี้ละมาเป็นป่าย วันนี้นะคะ สาวภูไทไปตลาดมาค่ะทุกคน <laughs> ก็คือเห็นเกาลัดค่ะ นี่ อันนี้นะคะ เป็นเกาลัดที่สาวภูไทซื้อมาจากตลาดนะคะ กิโลละ 80 บาทค่ะ สาวภูไทก็ซื้อมาครึ่งโลนะคะ ก็จะมาลองเพาะดูค่ะทุกคน ก็คืออันนี้เป็นเกาลัดดิบนะคะ ที่มันจะเริ่มแตกนี่ค่ะ แตกยอดแล้ว แต่บางอันก็ยังไม่แตกนะคะทุกคน อยากจะลองเพาะแล้วก็ <laughs> ลองปลูกดูค่ะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือเปล่านะคะ แต่ว่านี่ค่ะ ดูเหมือนมันจะกำลังจะแตกออกมาเป็นยอดอ่อนๆค่ะ ก็เลยลองซื้อมาให้พ่อบ้านลองเพาะดูค่ะทุกคน แต่ว่ามันลูกมันใหญ่ดีนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นเกาลัดตกเกรดค่ะ มันก็เหมือนเกาลัดที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนี่ นี่มันพ่อ บางเทื่ออะหะมันจะออกตรงนี้มั้ง
แม่นบ่
อือ แม่นมั้ง <laughs> อันนี้คือไม่เคยเพาะนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่เคยเพาะเลยนะคะ แต่ว่าลองดูค่ะ ก็คือถามแม่ค้าเขาบอกว่ามันเป็นเกาลัดดิบนะคะ ก็เลยจะให้พ่อบ้านลองเพาะดูค่ะ ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าลองค่ะทุกคน ถ้าสมมติว่ามันเกิดก็ปลูกมาแล้วไม่รู้จะเป็นผลเป็นหมากเหมือนของเขาไหมนะคะ แต่ว่าเห็นว่าตามท้องตลาดเนาะ เวลาเขาเอามาคั่วขายก็มันได้ราคาดีแล้วมันก็อร่อยด้วยนะคะ ก็คือคนแถวบ้านก็ไปตลาดไปอะไรเขาก็ซื้อกินเหมือนกันนะคะทุกคน สาวภูไทก็เลยลองดูค่ะ ลอง เพราะว่าอยากจะให้ในสวนมีทุกอย่างที่กินเลยค่ะทุกคน บางอันที่เราเหลือกินแล้วเราก็ขายนะ <laughs> เดี๋ยวสาวภูไทจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าหลังจากพ่อบ้านเพาะไปแล้วนะคะ เกิดหรือเปล่านะคะทุกคน อันนี้ยังไม่แตกยอดนะคะ แต่ว่าอันนี้เริ่มเห็นเป็นตุ่มๆเล็กๆแล้วนะคะ อันนี้ครึ่งกิโลก็โอ้ได้หลายลูกอยู่นะคะทุกคน ฝนรินที่ไหน นี่ค่ะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็รอชมผลงานนะคะทุกคนค่ะ ว่าจะเกิดหรือเปล่านะคะ เกิดแล้วจะปลูกแล้วจะเป็นหรือเปล่า เป็นแล้วจะได้กิน <laughs> หรือเปล่านะทุกคน ทำกินเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าลองดูค่ะ ลองเพาะปลูกดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวภูไทกับพ่อบ้านด้วยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ